สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาศึกษาธรณีวิทยากันที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งความทรงจำช่องเขาขาดกันนะครับ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งก้างย่างอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ในการเดินทางไปช่องเขาขาดนั้นนะครับ เราจะเริ่มจากโรงเรียนท่ามะกาวิทยาคม มุ่งตรงไปสู่อำเภอเมืองกาญจนบุรี จากนั้นไปทางไทรโยคนะครับ เราจะผ่านน้ำตกไทรโยคน้อย แล้วจะเลยไปอีกประมาณ 8 กิโลนะครับ เราก็จะถึงช่องเขาขาด ซึ่งบริเวณทางเข้านั้นจะเป็นกองบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ละติจูดที่ 14.356615 และลองติจูดที่ 98.950000 นะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 238.39 เมตรนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบคือสำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ในจังหวัดกาญจนบุรีจะมีรอยเลื่อนอยู่ 2 แห่งคือ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์และรอยเลื่อนเจดีย์3องค์ ซึ่งกระจายอยู่ทั่วจังหวัดกาญจนบุรี แต่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งความทรงจำช่องเขาขาด จะมีรอยเลื่อนที่พาดผ่านคือรอยเลื่อนเจดีย์3องค์เพียงรอยเลื่อนเดียวนะครับ
ช่องเขาขาดนะครับ จะตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาตะนาวศรี
เอาละครับ ต่อไปนี้เราก็จะมาพูดถึงประวัติและความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งความทรงจำช่องเขาขาดกันนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า
กาญจนบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งของภาคตะวันตกของประเทศไทย มีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายทั้งทางด้านประวัติศาสตร์และธรรมชาติที่สวยงาม การเดินทางโดยรถไฟถือเป็นการเดินทางที่สะดวก สามารถเที่ยวได้ครบสำหรับการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นรถไฟได้ที่สถานีธนบุรี
เส้นทางรถไฟสายมรณะ คือเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ของสงครามมหาเอเชียบุรพา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งญี่ปุ่นได้เกณฑ์เชลยศึกฝ่ายพันธมิตร กรรมกรชาวเอเชียจำนวนมาก มาก่อสร้างทางรถไฟสายนี้ เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ไปยังพม่า การก่อสร้างเป็นไปอย่างยากลำบาก ความทารุณโหดร้ายของสงคราม โรคภัยต่างๆ การขาดแคลนอาหาร จึงทำให้เชลยศึกและกรรมกรตายไปนับแสนคน จนเป็นเรื่องเล่ากันว่าหนึ่งไม้หมอนทางรถไฟ เท่ากับหนึ่งศพของเชลยที่เสียชีวิตจากการสร้างทางรถไฟสายนี้ นั่นก็คือทางรถไฟสายมรณะ อีกสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทางรถไฟสายมรณะ นั่นก็คือช่องเขาขาดหรือช่องไฟนรก ซึ่งเป็นส่วนที่เป็นเนินหินภูเขาขวางอยู่ จึงตัดเจาะให้เป็นช่องด้วยแรงงานเชลย การก่อสร้างเป็นไปอย่างทารุณ เชลยศึกและกรรมกรช่องเขาขาดต้องทำงานด้วยแสงไฟจากกองเพลิงหรือคบเพลิง ทำให้สะท้อนเป็นเงาของเชลยศึกและผู้คุมวูบวาบบนผนัง ที่นี่จึงได้รับการขนานนามว่าช่องไฟนรก หรือ Hellfire Pass จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีเชลยศึกเสียชีวิตจำนวนมาก ปัจจุบันที่ช่องเขาขาดแห่งนี้ได้เป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ช่องเขาขาด ซึ่งแสดงถึงการก่อสร้างทางรถไฟสายมรณะ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แล้ว กาญจนบุรียังเป็นแหล่งอัญมณีที่สวยงามทั้งพลอย ไพลิน นิล ซึ่งเป็นที่มาของคำว่ามณีเมืองกาญ โดดเด่นด้วยฝีมือการเจียระไนที่ปราณีตจนเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก นักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อกลับได้ ซึ่งตลาดอัญมณีแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแคว กาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่มีการทิ้งประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน ทุกสถานที่ท่องเที่ยวยังคงทิ้งร่องรอยของอดีตที่มีค่าแก่การเรียนรู้ แหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และธรรมชาติของจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีความสงบเงียบพร้อมทั้งสร้างพลังชีวิตให้เติมเต็มอีกครั้ง ณ ที่นี่เมืองแห่งมิตรภาพกาญจนบุรี ประเทศไทย
เอาละครับ จากที่เราได้ดูประวัติของช่องเขาขาดกันแล้วนะครับ ต่อไปนี้เราก็จะไปสำรวจหินกันเลยดีกว่านะครับ ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาถึงทางเข้าของบริเวณของช่องเขาขาดกันแล้วนะครับ เรามาดูพืชพันธุ์ของช่องเขาขาดกันเลยดีกว่า พืชพันธุ์ของช่องเขาขาดเนี่ยจะเป็นป่าเบญจพรรณแล้งนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นพวกไม้พุ่ม เช่นพวกไผ่กระดังใบ งิ้วป่าและงิ้วแดงนะครับ
ป่าไม้ในจังหวัดกาญจนบุรีจะมีเนื้อที่ประมาณ60%ของพื้นที่ทั้งจังหวัดนะครับ และในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยจะมีป่าเบญจพรรณป่าแดงและป่าไผ่นะครับ แต่ป่าไม้เหล่านี้จะลดปริมาณลงทุกปีนะครับ เนื่องจากการบุกรุกและการตัดไม้ทำลายป่า
แล้วเราไปเริ่มสำรวจข้างในกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เข้ามาสู่ในบริเวณของช่องเขาขาดกันแล้วนะครับ ในบริเวณช่องเขาขาดเนี่ย จะมีลักษณะเป็นภูเขาสูงนะครับ และในภูเขาลูกนี้จะเป็น ลักษณะของเขาหินปูนนะครับ ในยุคเพอร์เมียม และแร่ที่พบในบริเวณนี้นะครับ จะเป็นแร่ dolomitic limestone และแร่โดโลไมต์นะครับ ที่เกิดจาก ส่วนประกอบที่เรียกว่า diagenesis นะครับ ที่เกิดจากการทับถมตัว และเกิดการเคลื่อนไหวของการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกนะครับ และจะมีในบริเวณนี้ครับจะมีรอยเลื่อนที่เรียกว่ารอยเลื่อนด่านเจดีย์สามองค์อยู่ด้วย ในบริเวณนี้จะพบหินอีกอย่างคือหินอัคนี ซึ่งเป็นหินแกรนิตนะครับ จะ ขึ้นมานะครับ สัมผัสกับหินปูนนะครับ จะแปรสภาพกลายเป็น หินอ่อนนะครับ และหินอ่อนเนี่ยจะมี ค่าทางอุตสาหกรรมมากอีกด้วย เราไปสำรวจกันต่อเลยดีกว่าครับ
แร่โดโลไมต์เป็นแร่อโลหะ หรือแร่อุตสาหกรรม มีลักษณะคล้ายหินปูน บางครั้งอาจพบเป็นผลึก ที่มีรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หรือพบเป็นเม็ด หรือมีลักษณะเป็นเนื้อแน่นไม่แสดงรูปผลึก มีหลายสี แต่ที่พบบ่อยคือสีขาวถึงสีเทา แร่โดโลไมต์เมื่อได้ผ่านกระบวนการเผาหรือการนำความชื้นออก จะกลายเป็นโดโลไมต์ชนิดเผาสุก มีลักษณะเป็นก้อนสีขาว ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะเหมือนปูนขาว ประโยชน์ ช่วยรักษาผนังเตาสำหรับทุกโรงงานที่ใช้อิฐทนไฟในการผลิต ใช้เป็นส่วนประกอบในการประกอบอุตสาหกรรมแก้วบางชนิด ช่วยขจัดมลทินหรือสิ่งเจือปนในการหลอมอโลหะ ลักษณะธรณีวิทยาโครงสร้างของพื้นที่บริเวณช่องเขาขาด เกิดจากอิทธิพลของขบวนการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก สามารถสังเกตได้จากลักษณะการวางตัวของชั้นหินและรอยคดโค้งที่ปรากฏในบริเวณของเขาหินปูน ในพื้นที่รองรับด้วยหิน ซึ่งทั้งหมดเกิดจากการกระทำของการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก และในบริเวณนี้นะครับ พบเป็น ชั้นหินบริเวณนี้จะเป็นรูปกระทะหงาย และชั้นหินที่อยู่บริเวณใจกลางของกระทะหงายนั้นจะมีอายุน้อยที่สุด
ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงของในส่วนของถ้ำหินปูนกันนะครับ ซึ่งลักษณะข้างในเนี่ยเป็นลักษณะของหินปูนนะครับ ที่ เกิดจากการถล่มของหินนะครับ และข้างในเนี่ยครับ จะมีพวกหินปูนที่มีลักษณะคล้ายๆ พวกหินงอกหินย้อยนะครับ เรามาดูลักษณะภายในกันเลยดีกว่า
จากการที่เราได้เดินสำรวจบริเวณช่องเขาขาดนะครับ เราก็ได้เก็บหินมา3ชนิด ดังนี้ หินก้อนที่1จะมีลักษณะเป็นหินที่แตกออกมาจากหน้าผา และมีสีน้ำตาลอ่อน ส่วนหินก้อนที่2จะมีสีน้ำตาลปนดำ และมีผลึกสีเงิน หินก้อนที่3มีลักษณะกรวดมน และมีสีน้ำตาลแดงนะครับ และเรา
ได้เก็บหินทั้ง3ชนิดมาจากจุด ที่1นะหินก้อนแรกนะครับ จากจุดที่1บริเวณ300 เมตรแรกนะครับ นับจากพิพิธภัณฑ์ หินก้อนที่2เก็บมาจากบริเวณกิโลเมตรที่2นะครับ นับจากพิพิธภัณฑ์ และก้อนที่3เก็บมาจากบริเวณกิโลเมตรที่ 3.5 นะครับ นับจากพิพิธภัณฑ์ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการทดลองทดสอบหินนะครับ วัสดุอุปกรณ์การทดลองนะครับ จะมีโกง สารไฮโดรคลอริก และก็มีบีกเกอร์ขนาด 100 ซีซี และก็มีหินที่เราสำรวจมาได้นะครับ การทดลองนะครับกับหินก้อนแรกคือ เราจะนำหินก้อนแรกนะครับ มาใส่โก่งนะครับ จากนั้นเราก็จะ บดหินนะครับ ให้ละเอียด พอละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะตักหินนะครับ ใส่ไปใน ภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ ในปริมาณที่พอสมควร นะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับผม พอตักลงไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการนำสารไฮโดรคลอริกนะครับ มาหยดใส่หินนะครับ ประมาณ 3-4 หยดนะครับ พอหยดลงไปแล้วนะครับ ก็จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหินนะครับสำหรับอันนี้นะครับจะเกิดฟองนะครับ จากการทดลองกับหินก้อนแรกนะครับ สรุปได้ว่าเมื่อเราหยดสารไฮโดรคลอริกลงไป ในหินก้อนแรกที่บดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเกิดฟองนะครับ เราสันนิษฐานได้ว่าหินก้อนแรกนั้นนะครับ เป็นแร่คาร์บอเนตนะครับ
การทดลองกับหินก้อนที่2นะครับ เราก็จะเริ่มเหมือนกันเลยนำหินก้อนที่2นะครับไปใส่โก่งนะครับแล้วบดให้ละเอียดนะครับ พอเราบดละเอียดแล้วนะครับ เราก็จะนำหินที่บดละเอียดแล้วนั้นนะครับใส่ไปในภาชนะที่เตรียมไว้ ในปริมาณที่พอสมควรนะครับ เมื่อเรานำหินใส่ภาชนะเสร็จแล้วนะครับเราก็จะหยดสารไฮโดรคลอริกไปนะครับประมาณ 3-4 หยด จากนั้นเราก็สังเกตดู ผลที่ได้นะครับ ครับเมื่อเราหยดสารไฮโดรคลอริกลงไปในหินก้อนที่2นะครับผลที่ได้คือ หินก้อนที่2เนี่ยนะครับจะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นไข่เน่านะครับเราเลยสันนิษฐานว่าหินก้อนที่2นั้นนะครับเป็นแร่ซัลไฟด์ การทดลองกับหินก้อนที่3นะครับ เราก็จะนำหินนั้นนะ มาบดให้ละเอียดนะครับ เมื่อเราบดละเอียดแล้วนะครับเราก็ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ ใส่ในปริมาณที่พอสมควร จากนั้นนะครับเราก็จะหยดสารไฮโดรคลอริกลงไป ประมาณ 3-4 หยดนะครับ จากนั้นเราก็จะมาสังเกตผลที่ได้กันเลยนะครับ ผลการทดลองนะครับ เมื่อเราหยดสารไฮโดรคลอริกลงไปในหินก้อนที่3นะครับ จะมีผลคือ หินก้อนที่3เนี่ยนะครับจะมีกลิ่นคลอรีนฉุนขึ้นมานะครับเราเลยสันนิษฐานว่า หินก้อนที่3เนี่ยจะเป็นแร่แมงกานีสออกไซด์ สรุปการทดลองหินก้อนแรกนะครับเกิดฟองจะกลายเป็นแร่คาร์บอเนตนะครับส่วนก้อนที่2นะครับจะมีกลิ่นคล้ายกลิ่นไข่เน่าจะเป็นแร่ซัลไฟด์ส่วนก้อนที่3นะครับจะมีกลิ่นคลอรีนฉุนนะครับจะเป็นแร่แมงกานีสออกไซด์นะครับ